สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาสดใสกับเด็กๆค่ะ เช้านี้สมาชิกใหม่ของเราได้ออกจากกรงแล้วค่ะ เด็กน้อยมองกระบองโก้ เข้ากับพี่ๆได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มุดนะลูก ไม่มุดนะ ไม่มุดนะลูก ออกมา ออกมา ออกมาเร็ว เนี่ยค่ะเด็กๆ เขาก็จะมีความซนของเขา เดี๋ยวเขามุดเขาก็ออกของเขาได้ค่ะ ส่วนรุ่นใหญ่ของเรากินอย่างเดียว กินอาหารถุงทองรอเหรอลูก อ๋อถุงทองรอคิว ถุงทองรอคิว ทองพี่ทองเอกกับทองสุกกินก่อน แต่ทองแท้แท้ไม่กลัวใครค่ะ ชิงกินได้ตลอด คนสวยของเราแต่งตัว คนสวยของเราแต่งตัวนะ ออกมาลูก ออกมาเร็ว พี่ทองเอกไม่ต้องไปกวนน้องลูก ทองเอกไม่ต้องกวนน้อง นะคะ จริงๆแม่กิ่งเอาน้องออกมาลองออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วค่ะ พอเอาออกมาแล้วน้องเข้าได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าก่อนนอนแม่กิ่งก็เอาน้องเข้ากรงอีกทีนึง แล้วตอนเช้าเนี่ยค่ะ ค่อยเอาออกมา เด็กๆเล่นสนุกสนานค่ะ แต่เขาก็เล่นกันสองคนของเขา แต่เขาก็เล่นในที่กว้างขึ้น เขาก็จะวิ่งเล่นของเขา เนี่ยมีความสุข โชคดีไปที่พี่ๆเขา ไม่รังแกน้อง เนี่ยก็จะมีแต่คนนี้ค่ะ พี่ทองเอกของเรา ตอนนี้พี่ทองเอกรังแกน้องๆหมดเลยค่ะ แต่ว่าน้องไม่ได้กัดนะคะ น้องแค่เหมือนกับแค่ไล่ น่าจะเป็นอยากเป็นจากฝูงในหมู่ในกลุ่ม น้องแค่ไล่เฉยๆค่ะ แต่อันนี้พี่ทองเอกไม่ได้ไล่น้องนะคะ น้องเข้าไปเล่นกันเอง มุดเข้ามุดออกกันเอง แต่พี่ขอไปนั่งเฝ้าคุมประตู เน่ แม่พูดยังไม่ขาดคำเลยเอาเท้าไปแยบๆน้องทำไมอะลูก ฮะ เขาจะกำลาบทองสร้อย พี่ทองเอกจะกำลาบทองสร้อย แล้วก็ มีถุงทองมีหมดเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้กัดไม่ได้ทำอะไรรุนแรง นะลูกนะ ออกมาเล่นกับพี่ๆนะพวกเราเนี่ย เพราะว่าพวกเรา เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว ทองแท้ทองแท่งก็เริ่มโตเป็นหนุ่มค่ะ เริ่มดมตูดทองมีทองมาดละ เพราะเขาจะรุ่นใหญ่รุ่นเดียวกัน ก็อาจจะต้องแยกๆออกมาไม่งั้นเดี๋ยว ยุ่งนะลูกนะ แต่แม่เผลอแม่พลาดนะลูกนะ เด็กๆยังไม่ได้ทำหมันค่ะรุ่นนี้ ถ้าทำแม่กิ่งก็อาจจะทำของทองมีกับทองมาศก่อนค่ะตัวเมีย อ่ะบองโก้ออกมาละ อ่ะพี่ทองเอกหลบหลบเร็ว มองจะออกเร็ว บองโก้ออกมาได้ละ อยากเข้าห้องหนูเหรอลูก อ่ะแม่ให้เข้าแม่ให้เข้า แม่เปิดประตูให้เข้านะลูกนะ แต่ไม่ใช่เด็กๆเข้าค่ะ รุ่นพี่ๆจะเข้ากัน พวกพี่ๆจะเข้ากัน ให้น้องหลบหลีกหน่อยลูก ให้น้องหลบหลีกหน่อย ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เด็กๆบ้านเรา ก็ถือว่า โชคดีไปอีกขั้นหนึ่งที่เด็กๆไม่มีปัญหากัน ก็เดี๋ยวให้เขาค่อยๆปรับจูนกันค่ะ อยากเล่นนะลูก อ๋อ อยากเล่น